มาดิ มาดิ
Block it, but it's just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 eh.
พี่โด้งคะ ไม่ทราบว่าวันนี้คอสเป็นตัวเฮียอะไรเหรอคะพอดีหนูไม่ทราบจริงๆค่ะ
ดงพอกู ดงพอกูน้อง
ครางชื่อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
วันที่หนึ่งเมื่อกายแกล้งเอฟ
โอ้ย เปิดมากูจะตายแล้วเนี่ยอยู่บ้านกายแล้วอยู่บ้านกายแล้ว
จากเจ้าชายรักดาสู่ราชายมบาลเจ้านรก
ครับ เอาบอกบอกก่อนนะคุณดูนี่บอกก่อนนะอันนี้คือของที่ผมมาให้กายใช้นะนี่ขวานอีเตอร์เพชรผมนี่อันนี้ของผมดาบก็ของผมนะแต่ผมเอามาให้ใช้นะคุณดู นะโอเคนะเมื่อวานทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคุณดูต่อไปเราจะทำบ้านของเราแล้วมาใจแอนสร้างบ้านไม่โดนไล่ออกนะเอาคืนเลยพี่โอ้ยเฮียกูเอาคืนตอนนี้กูโดนกูโดนคอมโบโอ๊ย
ทาสียังไงให้เหมือนหมูหันครับขอทริปหน่อย
ไอ้กายไอ้เชี่ยกายมันอ่อนอยู่มึงมึงเลงกูอยู่ไหนมึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ใจ ตัวเอง
ลบลบไปที่ต้น ลบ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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ลบลบไปที่ต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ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 จูกจูกนี่มาดิเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ย ว้า อะไร
ผมตกใจ นึกว่าโจรบุกบ้าน โทษที
อ๋อตกใจเนาะโอเค โอเค โอเคเอาตกใจเอาตกใจ
พี่เอฟครับสาระนะครับ
มันไว้ใจไม่ได้กูของกูออกมาก่อนไว้ใจไม่ได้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 เอาของกูออกมาก่อนเอาของกูออกมาก่อน อ้ายกายไว้ใจไม่ได้กายไว้ใจไม่ได้แล้วเอ้าบ้านบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนอย่าอย่าอย่าของเต็มตัวอย่าอย่าเจอแล้ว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่า
ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าว
เพชรสิบสี่เมตร อืม อืม แม่งเหลือของกูอะไรบ้างวะเนี่ย ได้กูจะไปเติบโตคนเดียวกูของกูก่อน
สู้ๆนะคะพี่เอฟ
ครับผมได้ครับ อะไร ไม่มีไม่มีฉันไม่ได้ขโมยของแกฉันไปละ อ้ากูไม่ไปกูขอโทษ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  โอ๊ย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 อะไรอะไรอะไร ได้ผมจะสร้างบ้านใกล้ๆนี่แหละผมจะสร้างตรงนี้แหละ อุ๊ย อืม ซื้อใจ ง้อกันเหรอง้อกันอู้หมวกเพชรด้วยหมวกเพชรโอ้โหสามสี่ครบเลยแค่นี้จะง้อกูเหรอได้เลยกูขอก่อร่างสร้างตัวก่อนแม่งกูตายไม่หยุดเลย
กายหาของ F หาเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกายทำเกม F ทำไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็น พี ซี ยังมีประโยชน์กว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตายเอาโล่
ได้คนดูดูนี่ผมจะทำให้ดูผมจะเติบโต ผมจะสู้ผมจะสู้ชีวิตผมจะทำให้ดู ว่า ผมของจริง พี่ผม ผมให้เรียบร้อยแล้วเพชรทุกอย่างในนี้
ไม่ใช่ มึง
ผมให้พี่หมดแล้ว
ไม่รู้เลยเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ ผมเกิดมาปุ๊บกายยิงธนูใส่ผมสองสามดอกผมตายไปหนึ่งรอบออกมาใหม่กายยิงผมเหมือนเดิมผมจุกหลบจุกแล้วจุกอีกกายฆ่าผมไปสามรอบผมเอาของจากบ้านมาผมโดนซอมบี้ฆ่าไอ้กายมาง้อผมด้วยการเอาชุดมาให้แต่ผมไม่รับเพราะกายเปิดผม ผมไม่ไว้ใจกาย ผมไม่ไว้ใจผมบอกเลย
มันข้างเหรอ
ผมไม่รู้ว่ากายข้างหรืออะไรแต่ผมตอนผมเริ่มไลฟ์ผมโดนเลยผมโดนก่อนเลย
แล้วคือยังไงกูต้องทิ้งไอ้กายแล้วไปอยู่กับมึง
ได้ไหมผมผมเนี่ยผมให้ใจพี่เนี่ยมีทั้งเอ่อเพชรมีทุกอย่างในถ้ำเนี่ยมีทุกอย่าง
สแกนหน่อยครับพี่เอฟเงินห้าสิบแรกผมสองรอบ
มีหมดเลยพี่
เมื่อกูไปกับมึงกูกูกูไม่รอดไงหลักๆเลยประเด็นน่ะ
เลย
ผมจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ผมเป็นประโยชน์กับพี่แน่นอนผมไม่ทำร้ายพี่เพราะพี่ไม่เคยทำร้ายผมเลยไอ้กายเปิดผมแล้ว lung a เปิดผมแล้วลุงเป็ดเปิดผมแล้วมีพี่คนเดียวไม่เคยเปิดผม
เอางี้งานแรกเลยงานแรกเลยนะมึงขึ้นไปเอาถังมาตักลาวากูจะลาดชาวบ้านวิลเลจที่กูทำมาให้ตายให้หมดแล้วเราจะหนีกายด้วยกัน
อ่ะ เฮ้ยไปพี่ผมเอาเลยผมเอาเลยตอนนี้กูซื้อใจเป็นพุงสำเร็จเรียบร้อยกูบอกแล้วพี่กูไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ที่พี่กายฆ่าพี่เอฟเพราะพี่กายเขาทำคลิป Minecraft ครับ
ไม่ว่าจะทำคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่ครับน้องแต่ story มันได้เริ่มขึ้นมาแล้ว
หรือว่าเราจะฝากรอยแค้นให้กายมันไว้วะ
อุ้ยผมให้พี่เป็นหัวหอก พี่ว่าไงผมว่ากันผมให้พี่เป็นหัวหอกเลย
แต่มันไม่เคยทำกูมันทำมึงไง
เราไม่เคยไปพังบ้านกายเราเราไม่ต้องหลอกแต่ถ้าเกิดกายกายมาทำเราที่หลังก็ค่อยว่ากัน หรือแล้วแต่พี่เลยพี่คิดว่าไง
ใช่คนที่เคย
อะไรนะพี่
นี่คือ
มีอะไรกับแองกี้กริดตัวสีแดงหรอเปล่าครับ
ไม่อันนี้คือมึงชั่วไม่สุดนะมึงไม่กล้านะ
พี่เห็นในมือผมปะ
ไอ้ที่ได้ชั่วครึ่งๆกลางๆนะ
อ่ะพี่เห็นในมือผมไหมเอางี้พี่ถือคนละถังกับผมพี่เอาไปหนึ่งอัน
อ่ะ
แค่นั้นเลยพี่ผมบอกก่อนนะตอนนี้คือห้าสิบห้าสิบนะ นี่คนละอันเลย คนละอันเลย นี่
ใจเย็นนะแชทโดกระปองเขาก็ผ่านกันมาแล้ว
นี่ นี่ นี่ไง สงครามมันได้เริ่มขึ้นละ
มีลาวาตรงไหน
มีระวังตรงนี้คืออะไรวะผมมีผมมีสองอันเนี่ย
ขออีกขออันหนึ่ง
อ่ะ ไหนพี่จะให้ผมวางตรงไหน วัวเลยไหม
ตรงวัวตรงวัว
กูมาละ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไงออกไง โอ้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  ว่าไงนะพี่
กูจะไปเผาชาวบ้านที่กูทำมานี่
ได้พี่ เฮ้ย หวยหวนเลย หวยหวนเลย ทำอะไรอะพี่
จะเผาข้างในให้วอด
อุ้ย โอ้โห ใจคอใจคอโหดร้ายอำมหิตมาก ปีศาจปิมคุงของจริง
กูเชื่อใจมึงได้ใช่ไหมเนี่ย
เชื่อได้พี่เชื่อได้
ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูทิ้งดาบเพื่อที่จะมาหาไม้ขีดไฟวะ
พี่อันนั้นดาบของผม saber sword ดาบเรืองแสง saber sword
จริงจริงจริงเนาะไปเลยสองพี่น้อง
ไปขโมยเพชรที่พี่กายซ่อนไปด้วยครับ
ไป นู่นนู่นพี่พี่เห็นสายมือนู่นปะเห็นสูงสูงปะ
เออ
นั่นอะหาลูกเอกับลูกเป็ด
หรือว่าเราก็แค่ขอมันไปอยู่ด้วยวะ
เดินข้ามหน่อยเดินข้ามหน่อยลุ่ม
มาทำ enchant แล้วใช่ป่ะเราก็แค่ทำเป็นตีสนิทมันและเราก็ขโมยของ
อ่ะ
enchant จากมัน
ไอเนี่ย ต้องมีหนอนบอดไส้
มันคงไม่ใจร้ายหรอกมั้งคนแบบหนีร้อนมาพึ่งหนาวอ่ะ
จริงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาไม่ได้ยินเสียงเราเขาไม่ได้ลง mod
เอา
เฮียเราอ่อนน้องไหมเราอ่อนน้องไหมเฮียเฮียเรามาพึ่งพาเขาอะ ไอไอเอฟพิมพ์ดิ
ก้มต่ำผม ผมก้มต่ำเลย
มาขออยู่ด้วยครับเอฟดิเอฟดิ เออค่อยๆพิมพ์เฮียอย่าโลภ
ขออยู่ด้วยครับ
พูดดีๆดิ
พูดดีๆพูดดี
ขออยู่ด้วยครับ
ไอเอฟพูดดีๆ
มีบ้านเหลือ
ขออยู่ด้วย
ผมเอ๋อ
อยู่ตามมา
ครับพี่เป็ด
เกินต้องการความสนใจพ่อแม่ไม่สั่งสอนพิม
สุด หล่อ
มีบ้านเหลืออยู่ตามมา
ก็ไม่ถูกสแปมจริงๆแล้วผมเป็นเอ๋อ
โอเคโอเคโอเคอุ้ยจุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออมันปลามันปลาใส่เป็ด
โอ้ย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 เข้าไปเข้าไป ผมออกไม่ได้พี่เป็ด
ไอเป็ดมันเชื่อเราเว้ยเอฟไม่เอฟเนี่ยตอนนี้เราคุยกันไอเป็ดมันไม่ได้ยินเพราะมันไม่ได้ลง mod เว้ย
อ่า
มันโคตรโง่เลย
โดนโดนบอกเลยดอกนี้โดนแต่ตอนนี้ผมออกจากบ้านไม่ได้เลยพี่
เดี๋ยวพอวันหนึ่งเราแข็งแกร่งอ่ะเราดูดของที่มันมีอ่ะเราก็จัดการแค่นั้นแหละมันคิดว่าเรามาอย่างจริงใจไอเอฟมึงพิมพ์ได้ขอบคุณครับ
อุ้ย ขอบคุณครับพี่ชาย สุดหล่อสุดเนียนกิบ จริงใจวะจริงใจวะ
คุยควาย นี่ขนาดนินทายไม่รู้เลยควายไอ้ เนี่ยมันให้เราอยู่ด้วยเว้ยไม่แล้วมาทำ เอ็น พี ซี เสร็จแล้วเว้ย ไอเอฟคือตอนเนี้ยเราแบบเราจุบของได้ฟรีเลย
อุ้ย
พี่เอฟครับจัดการไอกายเลยครับมันทำเราไว้เยอะ
วันที่สองกายล้างแค้น
คนดูไอ้หมอนี่ ไอ้นี่แหละที่ต้องโดนผม
เพื่อนๆดูบ้านที่ผมทำมากี่ชั่วโมงแชทกูโดนอย่างงี้แชทไม่นะดูดูสีชมพูของพี่ไอ้เหี้ย
โอ๊ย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 
โคตรโง่ กูโดนคนอย่างนี้เผาบ้านได้ไงวะ
พี่เอฟอยู่ไหน กำลังไปอยู่อีกภูเขาพี่เป็ดหน้าเลือดเก็บ ค่าที่วันละสิบเพชร
แชร์โลด้วยเอาเพชรไปฝาก
เฮ้ยจริงดิได้เลยเฮีย วันนี้มันสมานฉันท์กันเกินว่ะไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้น เอากายนี่เป็นไง นี่ ชาวบ้าน เวง ไหนเตียงพี่ อันบนสุด เฮ้ย เฮ้ยแม่งให้เป็นอาหารปลาเลยเฮียกายไหมโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย จุกกูจุกกูจุกกูปิดทาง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 กูจุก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  ไอ้กายน่ามาดิมาดิมาดิบล็อกกูมีเป็นล้านมาดิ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  มาดิมาดิ ไอ้กาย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 
ปลูกต้นไม้หน่อยเถอะพี่ต้นไม้ไม่เหลือไม่ต้องตัดแล้ว
ชาวบ้านตายหมดแล้วหมู่บ้านกูแตก โอ้ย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 
อ๋อเตียงไม่พัง เดี๋ยวเจ้า
โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้โอ้กูยกธงขาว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  ยกธงกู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 ยกธง กูยกธงกูยกธง ดีกันดีกันดีกันหาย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 กันแล้วหายกัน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 ดีกัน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 กายดีกันก่อนดีกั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 นกายโอ้โหกูตายไปสิบสี่ตัว
อะไรนะพี่เอฟ
สิบสี่แล้วตายเยอะแล้วกายโอ๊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 ยไอ้เชี่ยกูต้องทุบเตียงทิ้งเหรอ เอ้ย
เตียงพังแล้วไอ้เหี้ยเตียงพังแล้ว เอฟ ไปดีแล้ว
กูยอมแพ้ยกธงขาวแล้วกูยกธงขาว
หนูอยากให้พี่เอฟตกลาวาบ่อยๆค่ะ
กูยกธงขาว
ครั้งเสียวมากหนูจะแตก
โอ้ยกูยกธงขาว โอเค โอเครักกันแล้วนะรักกันแล้วนะสิบเก้าตัวพอนะ
โอเคถือว่าหายกันนะที่มึงทำกูในโลกที่แล้ว